ค่ะวันนี้มาร่วมเปิด M Life Store
ค่ะ
ที่มอเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจนะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เราได้เจอกับเพื่อนๆพี่น้องๆในวงการ แล้วก็ได้เห็นการปรับโฉมใหม่นะคะของ The Mall Life Store บางกะปิด้วย ก็ต้องบอกเลยว่า คือเป็นอีกหนึ่ง spot ที่ชาวบางกะปิจะต้องมาที่นี่อย่างแน่นอน
จังหวัดกะปิเป็นจุดเป็นหมุดหมายใหม่ของชาวบางกะปิ
ใช่เป็นหมุดหมายใหม่เลย คือแต่ละวันได้สวยมาก แล้วก็คือมีครบทุกอย่างที่ทุกคนต้องการแน่นอน
วันนี้ก็อลังการเปิดตัวมาก
สุดๆค่ะเดี๋ยวเรามีแบบ
เออ
red carpet ด้วยต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก
เอาบอกแฟนๆแฟนๆที่แบบ
เฟิร์นว่า
มาที่นี่
ค่ะก็หวังว่าวันนี้ทุกคนนะคะ จะได้รับความสุขกลับไปเนาะก่อนที่เราจะส่งท้ายปีเก่านะคะต้อนรับปีใหม่ในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ กับโฉมใหม่จาก The Mall Life Store บางกะปิค่ะ
เอออ่ะปีหน้าเป็นไงบ้าง
ก็เจอกันแน่นอนค่ะ
เออ
อ่ะยังไงคะแน่นอนคือละครเรื่องใหม่
ใช่ค่ะ มีซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังต้องขออุบไว้ก่อน
อืม
แต่เชื่อว่าปีหน้าได้เซอร์ไพรส์กันแน่นอนค่ะ
เออ เพราะว่ามันเพราะว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เพราะจะพลิกจะ challenge ความสามารถของเฟิร์นอีกบทบาทเลยเหรอ
พลิกค่ะพลิกพลิกแบบพลิกมากจริงๆค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เฟิร์นคิดว่าแฟนๆก็น่าจะคาดไม่ถึง
แล้วเราเองต้องเตรียมตัวหนักแค่ไหนสำหรับโปรเจกต์ใหม่
ก็เตรียมตัวหนักมากค่ะ เพราะว่าก็ค่อนข้างไกลตัวพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่จาก คือก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ จะเรียกว่าไงดีคือเรียกว่ามันก็ค่อนข้างแบบ big surprise สำหรับเราแต่จริงๆตั้งแต่เราได้รับบทมาแล้วก็รู้ว่าจะต้องไป cast อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับการที่เราอยู่ตรงนี้มาพอสมควรแล้ว
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่า บทน่าสนใจมากๆ เราก็เลยรับ cast แล้วก็โอเคก็ได้มาก็รู้สึกว่า happy
คนเรารู้พระเอกนะคนเรารู้พระเอกเออ
บท
เออ ก็ต้องรอดูนะคะ <laughs> เออใช่แต่
บท บทมันเซตเบอร์ไหนเราถึงต้อง challenge ตัวเองขนาดนั้น
คือแซ่บแค่ไหนเนี่ยคือทั้งหมดเนี่ยยังไม่เห็นแต่ว่าตัวสถานะของตัวละครหรือว่า
อืม
character ของตัวละครนะคะมันจะพลิกไปจากเดิม
อืม
ใช่ค่ะคิดว่าคนคาดไม่ถึงแน่นอน
รอคอยเนาะ
ก็อยากให้ทุกคนรอคอยกันค่ะ ก็คิดว่าสักต้นปีหน้าก็น่าจะ
เปิดเผยกันแล้ว
เปิดเผยกันได้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะใช่
อึดอัดไหม อึดอัดไหม
ก็ ไม่อึดอัดหรอกแต่ว่ามันแค่รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เริ่มโปรเจกต์นี้มากกว่าค่ะใช่
พระเอกเป็นคนในช่องหรือคนนอกช่อง
เออยังบอกไม่ได้จริงๆค่ะ
ไม่ได้เนาะ
<laughs> ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
เออ เออ
ใช่ใช่
อ่ะแต่ว่า ชีวิตเราส่วนตัวตอนนี้ก็แบบ success ไปทุกอย่างแล้วหลังเรียนจบปริญญาโทเป็นไงบ้างมีเป้าหมาย
ก็
พันงอกขึ้นมาหรือยัง
ยังค่ะก็จริงๆก็อยาก มารับงานตรงนี้ให้แบบเต็มที่มาลุยให้เต็มที่แล้วก็รู้สึกว่าเออในปีนี้เนี่ยเราก็ตั้งใจจะลุยแล้วก็อยากทำในสิ่งที่เราแบบอยากทำจริงๆอยากเล่นในเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออมัน challenge เราแล้วก็เหมาะกับเราจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ว่ายังไม่อยากพักเรียนก่อนเนาะ
อาจจะเว้นไปอีกสักปีสองปีแต่ก็มีหมุดหมายว่าอาจจะเรียนอีกสักใบอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
โอ้ เล็งไว้แล้วเนาะ
เล็งไว้แล้วค่ะอาจจะอยากเรียน PhD
สายไหนจ๊ะ
อยากไปทางสายจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่
ทำไมถึงเล็งจิตวิทยาไว้
จริงๆสนใจมาหลายปีแล้วค่ะแล้วก็จริงๆอยากตอนแรกก็กะว่าจะเปลี่ยนสายเลยแต่ก็รู้สึกว่าเอออยากทำตรงวิศวะให้สำเร็จก่อนแล้วก็เลย คิดว่าจิตวิทยาอยากเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอีกสักพักน่าจะอยากไปเรียนรู้เพราะว่าเรารู้สึกว่าน่าจะได้ใช้กับสายงานของเรา
อ่า โอเค วันที่12เนาะ
ค่ะ
เชิญชวนแฟนๆหน่อยดีไหม
เออได้ค่ะ
เออ
ก็วันที่ 12 นี้นะคะเรา แจกปฏิทินเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
อืม
ก็จะบอกว่าปฏิทินปีนี้พิเศษมากๆนะคะสำหรับช่องวัน 31 นะคะ ที่อยากจะส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆทุกคนนะคะ อยากให้แฟนๆมาเจอกับพวกเรานะคะเหล่าศิลปินนะคะนักแสดงนะจากทางช่องวัน 31 นะคะ ก็จะมามอบความสุขไม่ได้แค่แจกปฏิทินเท่านั้น เรายังมีกิจกรรมอื่นๆ มีโชว์พิเศษพิเศษนะคะ จาก เหล่าศิลปินในสังกัดของเราด้วยนะคะ ก็มาร่วมมาจอยกันได้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะวันที่ 12 ธันวาคมนี้
ที่ลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์
โอเคค่ะ ที่ลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยค่ะ
12งานอะไรนะช่องวัน
<laughs> 12 โอเค
งานช่องวันเหรอ
ขอบคุณค่ะเฟิร์น
งานช่องวันเหรอ
งานช่องวัน
เออวันใหญ่วันแบบว่า
วันใหญ่ ไม่แจกปฏิทิน
เอา บินไหนวะ
พี่บิ๊กได้ยินไหม